ก็ถ้าแอบรักเพื่อนเหรอครับ เราก็ ถ้าเป็นผมผมบอกตรงๆนะ บอกตรงว่า เอ้ย รู้สึกดีด้วย เราสามารถพัฒนาจากเพื่อนเป็นอย่างอื่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่กลัวเขาเท
จริงจริงเหรอวะเรื่องจริงเหรอวะ
เรื่องจริงเป็นอย่างนี้ตลอด ทุกคนเดินหนีตลอดเลย
เออ ก็ถือว่าทำไมเขาไม่เอา
เขาเทหมดเลย
เทหมดเลยพอพูดอย่างนี้ไป
เทโดนเทโดนเท
ก็คือถ้าพูดอย่างนี้ต้องมั่นใจระดับหนึ่งนะว่าเขาว่าเขาโอเคกับเรา
เออ
อย่าแบบว่าคือมีนะมีคนผมเคยแบบว่า อยากคุย คือรู้จักคนนี้ประมาณสามสองสามปีละอยู่ดีก็เขาบอกเฮ้ยมันไม่ได้จริงว่ะ มันมันเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้ แล้ววันนั้นผมไปบังเอิญเจอเขาครับ ที่สยามนั่งกินข้าวกัน เขานั่งท่านี้ครับ ผมเดินเข้ามาร้านมานั่งท่านี้ ผมก็ผมก็คิดว่าเฮ้ยไอ้นี่มันวาซาบิขึ้นหรือเปล่า คือเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นผมทำไมมันขึ้นนานจังสักนึงผมมัดอยู่เอาผมลงปิดหน้า ผมก็ไม่เคยเห็นใครหลบหน้าผมขนาดนี้เลย ซึ่งจริงๆเราเป็นเพื่อนกันด้วยนะ อืม
ไม่หรอกคือ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้จริงๆ
อืม
เป็นเพื่อนกันมาแล้วนานแล้วอะไรเงี้ยอืม
อืม
ถ้าสำหรับผมก็ถ้าสมมติว่าผมแอบรักเพื่อนใช่ไหมครับก็คงจะทำแบบเขาแหละคือถ้าเรารู้สึกว่ามันคบกันต่อไปแล้วมันเป็นเพื่อนไม่ได้แล้วอะก็ต้องบอกความจริงเขาไปเลยว่า
อืม
เออเราชอบเธอนะ มันจะมีโอกาสปะที่แบบจะจะเป็นมากกว่านี้
อืม
ถ้าไม่มีเราก็จะได้ทำใจแล้วก็ค่อยๆทอนตัวเองว่านี่แหละนี่คือเพื่อน
อืมจริงๆ
อืม
MARIEW ถามคำถามนี้ไม่ค่อยเข้าครับ เพราะ MARIEW จะแอบรักแฟนเพื่อนมากกว่า
อ๋อ
ใช่
ต้องทำยังไงต้องทำยังไง
เรื่องมันเป็นยังไงคะเรื่องมันเป็น
คือ
เรื่องราว
ยังไง
คือต้องต้องบอกว่า
ความเป็นมา
ผมผมไม่ไม่ใช่คนอย่างนั้นถ้าแฟน
ไม่ลองไม่ลอง
Boat เขาไม่เล่นกับผม
ไม่ใช่ ไอ้บ้า ไม่ใช่ นี่โยงไปถึงคนอื่น
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคไอ้บ้าไม่มีไม่แอบรักแฟนเพื่อนอ่า
ครับ อุ้ยเอาฮะ
นะ
ต้องดูก่อนว่าเพื่อนขาวเปล่า
ว่าหน้าตาดีหรือเปล่า
เพื่อนขาวไหม เพื่อนหน้าตาดีเปล่าเพื่อนเป็นไงบ้าง
ใช่
เออ อันนี้ตอบตรงไปปะวะ
ไม่ตรงหรอกก็ดีแล้วเป็นคนตรงๆดีแล้วครับ
เอาตรงๆพูดตรงๆก็เราก็ดูเพื่อนว่าถ้าตอนนั้นเราโสดนะครับ เราไม่มีแฟนอยู่แล้ว คือบางคนเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย แล้วแบบยุ่งกับคนอื่นอยู่เนี่ย คือเป็นคนไม่ดี
ครับ
ว่ามา
ครับผม ขอบคุณครับเป็นคนดีมากเลยครับผม
พูดเฉย
ครับผม อ๋อโอเคผมก็ฟังเลยก็เราฟังไง อ๋อเราไปยังไงวะเนี่ย
ถ้าเพื่อนแบบชอบเพื่อนแบบชอบเรา
ถ้าเพื่อนมาแอบชอบใช่ไหมครับ อืมต้องดูว่าตอนนั้นเรามีแฟนอยู่เปล่าคือถ้าเรามีแฟนเนี่ยเราก็อย่าบอกแฟนให้เขารู้
อ๋อ
อ๋อ
ก็คบไปด้วยกัน
เออดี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 
ๆเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
กูพูดฮา
อ๋อ พูดเลยฮะ
เออ ก็ดูก่อนว่าเพื่อนเนี่ยสนิทกันในระดับไหนถ้าสนิทกันแบบโอ้เป็นเพื่อนสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะยากจริงๆนะครับที่จะแบบว่ามาเป็นแฟนกัน
อืม มันเหมือนเรารู้ทุกอย่างแล้วเนาะ ไม่ใช่เรารู้กันทุกอย่างคือสนิทกันเราก็แบบมันเป็นแฟนไม่ได้ว่ะกูเห็นเห็นแบบสภาพทุเรศทุเรศมาเยอะอะ
เอออะไรอย่างนั้นก็
อืม
อาจจะอาจจะเป็นงั้นหรือถ้าเป็นแบบโอกาสที่แบบว่าเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วเพื่อนเนี่ยไม่สนิท อ่าแล้วเราก็ต้องคุยเขาว่า เราอยากเป็นเพื่อนสนิทกับเธอต่อนะ เพราะเราเองก็ไม่อยากทำร้ายแฟนเราอะไรเงี้ยเออก็อยากจะคบกันเป็นเพื่อนอย่างนี้ ถ้าเธอยังชอบเราอยู่เงี้ยเราก็ไม่ว่าอะไรแต่ ถ้าเธอรอได้
ก็รอ
ก็รอไป เออ ก็ถูกป่ะ เออก็รอก็รอ
ก็รอเฮ้ย
ก็รอแต่ไม่อยากให้รอ
ประสบการณ์จริง
อืม
มาจริงๆจากใจนี่ว่ะ
เอาเอาไงอ่ะเอาไงเออ
ล้อเล่นนะครับที่พูดไปก็เอาขำๆนะสนุกสนุก
ใช่ ก็คือถ้ารอได้ก็รอ แต่ถามว่าอยากให้รอไหมก็ไม่อยาก เพราะอยากเป็นเพื่อนเหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วครับ